เราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Right now, I need it to feed my family.
ก็สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกเช่นเคย มาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Qi นะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาในตำแหน่งของ offlane เนาะสำหรับตัวนี้ก็ได้ตำแหน่งเดียวนะ ส่วนใหญ่ก็จะหยิบมา offlane เนี่ยแหละครับ แล้วก็ผมมองว่ามันเป็นหนึ่งตัวที่แข็ง
I must carry on
เลนมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันมี skill ดูดเลือดในตัวเนาะ
my ancestors' legacy.
แล้วแบบหา offlane จะมายืน trade ต้นเกมด้วยนี่ยากมากๆนะ ผมว่า Qi นี่กินเกือบทุกตัวนะครับ แบบเวลหนึ่งเวลสองเนี่ยเนาะอืมมันตีแบบตึกตึกตึกเลือดมันก็เด้งแล้วอะแล้วก็ใน teamfight ยังมี skill อย่าง The Baller นะครับ ulti มานี่โหของดีนะ
Sometimes a fight
ถ้าแบบเซตให้เพื่อนได้ผลักสามผลักสี่ถ้าเวอร์หน่อยก็ผลักห้านี่อันตรายจัดๆนะโอเคครับมาลุยกันเลยดีกว่า
beats an argument.
ต้นเกมเราก็พยายามทำให้ได้เยอะๆไว้ก่อนนั้นเพื่อนผมว่า Qi นี่มันตัวเก่งต้นเกมนะ เคลียร์ wave ก่อนก็ได้มาเอามังกรก่อนนะครับ มังกรเล็กเนาะโอเคเลยเหมือนเขาอยากจะแย่ง ผมรอโอ เคทิ้งระยะแล้วหนึ่ง
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ใส่สวยครับจังหวะนี้ ได้ทั้ง stun ได้ ทั้งมังกร คุ้มมากครับ อุ๊ยอุ๊ยแน่ <laughs> เป็นไง ยืนนิ่งเลย ดักทางยากจัดนะครับ จังหวะนี้ มาดึงพงดึงเผื่อไม่มีเพื่อน โอเคเขามาสองนี้เราเคลียร์หลังไม่เป็นไรนะครับ เป็นเรื่องปกตินะ เคลียร์เสร็จก็คอยไปดู buff ให้เพื่อนด้วยนะครับ เพราะเป็นเรื่องปกตินะที่เขาอาจจะไป invade แต่ถ้าแบบนี้เขาแค่มาดึงเฉยๆ แล้วก็น่าจะกำลังวิ่งไปเติมบนละ เดี๋ยวผมรีบช่วยบัตฟาร์มหน่อยแล้วกันนะครับ เร่งเร่งหน่อย เพราะว่าตอนนี้ทีมเขาแบบประชิดเลนบนเยอะละ โอเค wave นี้ผมต้องได้เคลียร์ก่อนเยน่านะ ไม่งั้นเสียเปรียบแน่ๆนะครับ ผมจะไปใช้ ulti ที่เลนบนนะ จะไปทำประโยชน์ให้เพื่อน โอเค สวย ตรงนี้เราได้เคลียร์ก่อน ปล่อยทิ้งเลยนะครับ ไม่ต้องไปดักให้เขาเคลียร์ช้าหรืออะไรใดๆทั้งนั้นนะ ตอนนี้มันจะสองนาทีแล้ว เราต้องรีบไปบนให้ไวที่สุดนะ ครับ
I don't care for fame,
โอเค
but right now I need it to feed my family.
วิ ดึงไว้ก่อนได้ปะกำลังมาวิเหลี่ยมดีเหลี่ยมดีจังหวะนี้ flicker ปุ๊บ อือหือ มันไม่ดีตรงมาผลักเยไอมีน่านี่แหละ มันมันชุลมุนนะครับ แล้วแบบผมไม่ได้โฟกัสตัวไหนเป็นพิเศษด้วยนะ เรียกง่ายๆว่าโลภนั่นแหละ อยากจะผลักสามตัวเลยอ่ะเออ แต่ลืมดูตัวหน้านะครับ หยานตัวเมื่อกี้หน้าผลักมาก โอเค แล้วก็เละไปตามสูตร โอ้ย น่าเสียดาย อันนี้ก็เป็นหนึ่งบทเรียนที่เราต้องจำนะเพื่อน ห้ามโลภนะครับ ควรโฟกัสไปเป็นทีละตัวนะ มันจะดีกว่าเนาะ โอเค ตรงนี้เยน่าไปไหน นึกว่าจะได้ป้อมฟรีๆแล้วนะจ๊ะ เฮ้ยได้เนี่ยปึ๊บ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 ลดกรอบไปก่อนครับจังหวะนี้โอ้โหผลักผิดจังหวะไปหน่อยนะครับเขามีการตีตีแต่งได้อยู่ โอเค เทรดเดียน่าไหวอยู่นะครับตัวนี้ต้นเกมถ้าเป็นออฟตัวอื่นนี่อาจจะโดนเตะเลือดหายหมดแล้วก็ได้นะ ผมว่าขอแค่หลบเตะได้ก็น่าจะยืนชนได้อยู่จริงๆไม่มีอะไรครับ
โจมตี
เลือดน้อยๆแบบนี้นี่โอ้โหว่าแล้วทำไมห้าวๆมากับเพื่อนนี่เอง โอเค ดีนะทูเลนเขายังไม่ได้แรงแบบเวอร์วังมหาศาลนะครับเรายังเลยแบบเออมีโอกาสได้หายใจหายคอเนาะ เฮ้ยแต่เลนบนผมได้ว่ะเอาจัด เนี่ยเนี่ยมันอยากจะมันอยากจะเอามากๆมันอยากจะเอามากๆโดนเดอะบอลเลอร์ผลักติดป้อมไหมครับจังหวะนี้ยิ้มเลยผมโอเคสวยครับ อย่างนี้น่าจะกลับบ้านได้อยู่เดี๋ยวให้เพื่อนมาเคลียร์เอาแล้วกันเนาะ มาทันไหมบัตเตอร์ไฟ มีแวะตี creep อันนี้ไม่รู้ใจละ ผมต้องเคลียร์ก่อนนะครับถ้ารอบัตมา wave นี้เสียฟรีแน่นอน เฮ้ย เอื้อได้อยู่โอเคสวยครับจังหวะนี้บัตมาเก็บให้โอเค
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
เอาได้ ซะงั้นวะ เออก็คุ้มอยู่นะแต่ว่าตัดภาพมาตอนนี้คือป้อมล่างผมก็โดนกินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ตอนนี้ผมเอาคืนแค่นั้นแหละจัดไปเพื่อนลำปิ๊งลำปละดิเออไหวนะครับมีลอเลี้ยวได้อยู่หยานอยากจะเข้ามาลำก็เข้ามาเลยเพื่อนสามต่อสองถ้าไหวก็ให้มันรู้ไป
Deep breath.
หยานเนี่ยไม่เกิดสักเท่าไหร่นะครับอย่างนี้เราแบบห้าวกับเขาได้อยู่นะ โอ้โหเลนกลางไวโอหลุดไปไงวะเนี่ยชิปแล้วผมต้องกลับบ้านนะครับปล่อยเพื่อนเขาเล่นกันไปแล้วกัน ใจก็อยากเล่นด้วยมากๆเลยนะแต่มันไม่ได้ไง มีลัมเบอร์มากันนะครับแต่แบบมันไม่ทันอะ
Sometimes
หรือผมควร ปล่อยแตกแล้วแบบไปเล่นล่างให้มันสุดไปเลยว่าเมื่อกี้
life is difficult.
อืมเกิดอาการลังเลครับช่างมันนะไม่เป็นไรเสียก็เสียครับเดี๋ยวค่อยไปเอาคืน ตอนนี้ฮายาคือแบบฟาร์มฟรีมากนะเลนบน แต่เป็นทางด้านไวโอหยานแล้วก็เยน่าโอ้โหทูเลนอีกหนึ่งตัว ปิดตัวเดียวเนี่ยนะใจเย็นเพื่อน
First.
แต่ดีครับที่เป็นฮายาก็สามารถซิกแซกหลบออกมาได้อยู่นะครับ ถ้าเป็น carry ตัวอื่นก็ไม่แน่ใจว่ายังจะมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า โอเคตอนนี้ก็แปดนาทีจะเก้านาทีแล้วนะครับ object สักตัวผมว่าก็ดีนะ ต้องรอดูว่าเขาจะเอาอะไรตัวไหนนะครับแต่ดูจากทรงแล้วไอ้กากกำลังตีมังกรอยู่นะครับเราต้องไปช่วยไอ้กากว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมโซนมาให้แล้วกันเพื่อนไปช่วยไอ้กากตีไป รอครับอ่าแล้วมีทูเรนมาอย่างนี้ฮึบอื้อหือนึกว่าจะถึงชิปละขอดิเออรออยู่ไหวครับอย่างนี้เราพอจะรับให้เพื่อนได้อยู่เฮ้ยเรายกสวยมากลัมเบอร์โอเคเดี๋ยวให้เพื่อนเล่นกันไปสักพักก่อนนะเรารอรอจังหวะดีๆแล้วเข้าไปลัดเออมันต้องงี้มันต้องงี้ผลัก ตายไหมเออสวย ถ้าเมื่อกี้ทูเรนไม่ตายผมตายเองนะครับจริงๆเออแต่อย่างดีนะที่เราเก็บเขาได้หมดนะครับ สวยเฉยเลยว่ะโอเคเพื่อนดันบ้านไป มีลุ้นจบแล้วเนี่ย เกิดไวสุดน่าจะเป็น มีน่าเหรอ มีน่ากับหยานเขาก็ไล่ไล่เรียกกันนั่นแหละ แต่ลองดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าฝืนไม่ฝืนผมไปละ โหถ้ามี carry ตีนี่ผม
Sometimes
ว่า
life is
มีสิทธิ์ว่ะ ตอนนี้ครับนาทีวัดใจจะเอายังไงครับ ไม่สนโลกแล้วจังหวะนี้พยายามหวดป้อมลัมเบอร์ยกดี แต่ว่ายังดีไม่พอทีมเขามาเยอะจัดไม่ไหวนะครับ เป็นการฝืนไปซะงั้น ไม่เป็นไรครับ คนเราผิดพลาดกันได้ แต่ว่าตอนนี้ต้องมาดูกันแล้วว่าจะรับมือกับทีมเขายังไง เขามาชิดป้อมเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคมีลัมเบอร์ตบ creep ไปให้ได้อยู่นะฮายาปาดาประจุยไว้เพื่อน
Sometimes life is difficult.
โอ้โห มีหน้าตัวบังมิดเลย ไปจบไม่ได้หรอก เออ ไม่ต้องฝืน โอเค เดี๋ยวรอบัตเตอร์ไฟเกิดนะครับ อาจจะไหวก็เป็นได้นะ ผมหวังพึ่งฮายากับล้อเลี้ยวอะตอนเนี้ย เราก็แค่คอยล้วงตัวบางให้เขานะครับ เนี่ย combo ในฝันตาเนี่ยที่จะพลิกได้มันต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะ ถ้าฮายากับล้อเลี้ยวเล่นได้ผมว่าสบายจริงๆ
Family first.
แล้วก็ผมต้องโฟกัสตัวบางนะครับ flicker ไปตบอะไรทำนองเนี้ย อืม ที่คิดไว้ในหัวนะ แต่สถานการณ์จริงๆจะเป็นยังไงก็ต้องตามนั้นนะเพื่อน ต้องดูว่ามีหน้าเขาโซนให้เพื่อนเขาดีไหมอ่ะเขากัน ไว โอ ดีนี่ก็
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ผมก็เจ๊งเหมือนกันนะ โอเค ครับจังหวะนี้รอ เลี้ยว น่าจะเป็นการ skill ขู่เฉยๆครับโอ้ใจเย็นเพื่อน มีอะไรค่อยคุยกันนะครับ โอเครอเลี้ยวก็พยายามสาด skill ใส่มันม่วงนะ แต่แบบว่าอึดเหลือเกิน เฮ้ยลัมเบอร์ โอเค โอเค รอดูว่าใครจะพลาดก่อนเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ เอาแล้วรอเลี้ยวลำแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาไวโอก่อน โอเค เจอตัวละฮึบเบ้ง สวย ได้อยู่ครับ ตรงนี้ปิดไวโอไปได้ แต่แบบทีมผมเสียไปสองละ เดี๋ยวขออนุญาตตัด creep กลางก่อนแล้วกันนะครับ การทีมเขาจบบ้าน เลนกลาง safe เพื่อน ต่อไปก็เยน่าที่เลนบนนะครับ เลือดแบบว่าน่ากินเวอร์ อยู่ไม่กี่พุ่มหรอกไม่เดินกลับก็อยู่ในพุ่มนี่แหละผมว่านะ พุ่มนี้มีไหม เช็คก่อน โอ้โหเขาปาดาวกระจายมาเช็คพวกผมจะตายดูดิ ผมจะตายอ่ะ โคตรเกิน โอ้เยน่าดักพุ่มนี่อันตรายมากจริงๆนะครับ ประมาท damage ไม่ได้เลยนะ
Sometimes beats an argument.
โอเคปะลุยกันต่อครับ จะเอายังไงกันดีเรา ตอนนี้ก็น่าจะแค่ดูทรงไปก่อนนะ ยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับ ทีมเขาไม่ใช่ว่าเราจะไปแบบเออสุ่มสี่สุ่มห้าเล่นมันมันยากมากเลย ถ้าเป็นตัวของฉีในตานี้นะ ทั้งหยานมีหน้าเยน่าอะไรอย่างงี้แบบโหอึดๆทั้งนั้น ผมโฟกัสได้แค่ไวโอกับ mage เขาแค่นั้นแหละ แบบ combo ปิดชุดเดียวตายอะไรอย่างงี้เนาะ โอเค รอดักก็น่าจะดีนะ เออ อย่างที่บัตเตอร์ไฟบอกครับ แต่ว่าหวาดเห็นแล้ว อืม เอาไงดีเพื่อน หรือเราควรจะมากันในแล้วรอก๊อตเกิด เอาไงลี เอาไงลี เดี๋ยวน่าแยกดันแล้วนะครับ เขารู้ว่าก็อตเซ เยอร์ใกล้จะเกิดแล้วเขาก็ไป
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ทำ creep นะ จริงๆผมก็ควรไปทำนะครับ แต่แบบผมให้โอกาสทีมเขาก่อน ว่าเขาจะเล่นหรือจะอะไรยังไงนะครับ ถ้าเราเล่นตอนนี้ก็แอบได้เปรียบอยู่นะ เพราะตัวเรามากกว่าไง โอเคไม่ทัน
ถอย ป้อมในของเรา
ต้องโยกไปเคลียร์ล่างนะครับมีบัตเตอร์ไฟเคลียร์ให้อยู่
ถูกโจมตี
Family first.
สรุปว่าก็ต้องกลับมารับป้อมนะครับ โอเค เอายังไงเพื่อน เราต้องเล่นเลยนะ ถ้าเรายังถอยนี่ผมว่ามันจะยากแล้วนะครับ ผมมี flicker แล้ว โอเค เอ่อเอ่อเดี๋ยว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 ถอยก่อน ถอยก่อน ใจเย็น ผมยังหามุมเข้าไม่ได้เลยอะแล้วก็ไปอีกแล้วนะครับ โอ้เอ้า flicker ลั่น โอ้โห เห็นอนาคตเลยว่า <laughs> flicker ผมจะใช้เป็นแบบไพ่ตายแบบผลักเยอะๆ
I need it to feed my family.
เอ้ย ได้อยู่โหมุมดี แต่ว่า damage ไม่มีครับ แล้วก็เรียบร้อย โอเค รู้เรื่อง ไฟสุดท้ายทีมเราก็ทีละตัวนะ มันก็เลยยากๆหน่อย ผมหามุมเจาะเข้าไปยากจริงๆอ่ะ เออ ก็ sorry ด้วยเพื่อน อ่ะ ก็ไปดูผลงานกันดีกว่าว่าสีผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เมื่อวานเพิ่งขึ้นมา ห้าสิบ ตอนนี้ก็เหลือ สี่สิบเก้า อีกแล้วนะครับ ดาววนของแท้ โอเค ก็เป็นทายาได้ เอ็ม วี พี ไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ